มันเหมือนเรือไหมอ่ะ ก็เหมือนอยู่นะ <laughs> น่ารักเชียว นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้คิดเอง <laughs> ประยุกต์เอา สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ปองมารีวิวเลโก้ดูโปรกล่องนี้นะคะ จะเป็นกล่อง แปดสิบ ชิ้นนี่นะคะ คือเอ่อกล่องนี้นี่จะเน้นบล็อกบล็อกมาตรฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมเอ่อสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือชิ้นอย่างเงี้ยจะเยอะ แล้วก็จะเป็นสีแบบสีหวานแหววนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบสีชมสีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีเขียว เนี่ยจะเป็นสีแบบสีสันน่ารักน่ารักเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนเน้นให้แบบว่า create งานได้ได้เยอะ คือแบบเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปดสิบ ชิ้นเนาะ อันนี้ก็จะสำหรับเด็กหนึ่งขวบครึ่งถึงสามขวบนะคะ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เออกล่องนี้ ใช่ใช่กล่องนี้มันจะมีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ นี่ มีการ์ดมาให้ด้วย สามใบ การ์ดลูก สามใบนะคะ เป็นแบบเอาไว้ให้ต่อได้ นี่ นี่ กล่องนี้มีใบพัดให้ด้วยเหมือนกัน คล้ายๆ เออเซตที่เป็นเครื่องบินนะคะ จะมีใบพัดให้ด้วย นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาต่อ มาลองต่อกันนะคะ อันนี้แม่ปองจะลองต่อตาม ตามกล่องกับการ์ดดูแล้วกัน เอา เอาตามการ์ดแล้วกันเนาะ แต่ว่าอาจจะต่อไม่หมดนะคะ เพราะว่ามัน มันเยอะ เอาอะไรก่อนดีอะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ปลา นี่เดี๋ยวต่อปลากัน ปลานีโม่นะคะ ชึบ ปลานีโม่ สีส้ม สีส้ม อะไร ฐานมัน ไหนอีก นี่ หาง หาง ทำหางก่อน ก็สีดำ ต่อทางไหนเนี่ย <laughs> ฟ้าใสมาช่วยแม่ต่อลูก นี่ จะเห็นลิงแวบไปแวบมานะคะ คลิปนี้ <laughs> นี่นะคะ มันก็จะมีแบบที่เป็นตามาให้ด้วยนะคะ กล่องเนี้ย ก็จะมีแบบเอาไว้ทำตัวสัตว์ได้ นี่ได้แล้วนีโม่เทน <laughs> เป็นนีโม่ อันนี้ข้างหลังเป็น เป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ นี่เดี๋ยวต่อเฮลิคอปเตอร์กัน อ่า มีอะไรมั่ง สีเหลือง เป็นหางอันนี้ ใช้สีเหลือง ใช่ไหม เยอะดีละลานตารู้สึก สนุกสนุก <laughs> นี่นะคะ สีขาว ผู้โดยสารนี่ ผู้โดยสารนี่จะหน้าตาเหมือนจะแบบเดียวกับเครื่องบิน ถ้าจะไม่ผิด จ้ะลูก นี่ ก็มีอันนี้จุกเอาไว้ใส่ ใส่กับใบพัดนี่นะคะ ปึ๊บ นี่ได้แล้ว เฮลิคอปเตอร์ อ่า แผ่นนี้ แผ่นนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเอาหัวใจ หัวใจนี่นะคะ เอ่อ ใช้สีชมพูนี่นะ อันนี้จะใช้แบบบล็อกสี่เหลี่ยมหมดเลย สีชมพู สีแดง สีแดง แล้วก็ชมพู ถูกไหม อืม สีแดง สีแดง นี่ค่ะ ปึ๊บ ก็ นี่เห็นไหมคะ อันนี้จะแบบว่าเน้น เน้นบล็อกสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ แล้วก็ไหนอีก สีแดง นี่หัวใจ ห้า หัวใจสีชมพูสีแดงเนี่ยค่ะ ข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็น อืม เป็ด เป็ดใช่ไหม เป็ด มันคือเป็ดเนาะ เป็ด จะตอบเป็ดกัน ฐาน มีขา ขาเป็ด ขาเป็ด ตัวเป็ด เอ่อ สีเหลือง อ่า นี่ นี่ นี่ขนาดต่อตามแบบนี้ก็สนุก ถ้าเราได้คิดเองนี่เราก็จะแบบสนุกมาก นี่ได้แล้วค่ะ เป็ดแห่ นี่มีตาให้ด้วย เนี่ยค่ะ แผ่นนี้หมดแล้ว แผ่นนี้ แผ่นนี้จะมีแค่หน้าเดียว อันนี้อะไรอะ บ้านเนาะ นี่นะคะ อันล่างนี่น่าจะเป็นบ้าน บ้านแบบมีปล่องไฟ ใช่ไหม มีปล่องไฟ อ่า แล้วก็สีอะไรอะ สีม่วง นี่ หลังคา หลังคา เอ้ย ต้องมีนี่ก่อนเนาะ ตัวบ้านยังไม่หมด หลังคา สีขาว นี่ นี่ควัน <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้ว บ้านมีแบบปล่องไฟ มี มีควันด้วย นี่ค่ะ ต่ออะไรได้อีกอ่ะ ไหนขอดูสิ ดอกไม้ เอ่อ มีดอกไม้ด้วย พอไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ข้างๆ ข้างหลัง นี่นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังกล่องจะแบบว่ามีดอกไม้ต้นไม้ด้วยนะคะ ไหนว่าปองลองต่ออะไรดี ดอกไม้ อันนี้แล้วกันดอกไม้ พอไหมสีแดง หรือถ้าไม่พอเอาสีอื่นแล้วกันเนาะ ลองต่อกันเล่นๆ เขียว สี่อัน ก็ สีแดง สีแดง จริงๆเขาใช้อันยาวแต่ว่ามันไม่ ไม่พอแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันใช้ไปกับหัวใจนะคะ นี่ก็เลยใช้สองอันนี้ก็ได้ เป็นเหมือนดอกทิวลิป นี่ดอกทิวลิป นี่นะคะ ดอกทิวลิป โอ้ ต่อได้เยอะอยู่ มีอะไรอีกอ่ะ อืม ส้ม ส้มไม่ได้ ไม่มีไอ้ไอ้โค้งๆ เรือ เรือพอไหม เรือ เรือไม่พอ อ้าว อันนี้ อันนี้ เอาอันนี้เป็นแทนเรือแล้วกันนี่ ฐานเป็นสีขาว แล้วก็ใช้อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ เป็นเรือแบบเรือ เรือใบ อันนี้แล้วกันประยุกต์เอาต่อเรือ <laughs> นี่นะคะ แม่วงจะลองต่อเรือใบ แต่ว่าไม่เหมือนเป๊ะนะ เพราะว่ามันใช้กับการต่ออันอื่นแล้ว แต่ไม่อยากแกะ นี่เรือใบกัน เอ้ย มีหาง อืม นี่ สามเหลี่ยม โอ้ย สามเหลี่ยมพอเปล่าเนี่ย สามเหลี่ยมไม่พอแฮะ อ๋อ มันต้องขาด มันขาดอีกอันนี้เป็นหนึ่งอัน เอาอันนี้แทนได้ไหม โค้งๆอ่ะ เอาอันนี้แทนอ่ะ มันเหมือนเรือไหมอ่ะ ก็เหมือนอยู่นะ <laughs> น่ารักเชียว นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้คิดเอง <laughs> ประยุกต์เอา เนี่ยค่ะ เรือ เรือใบ มีอะไรอีกอ่ะ มันเหลือก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะ ไหนลองเอามาดูประกบประกบกันนี่ คนละสีอะเนาะ อ๋อ อย่างนี้ก็ทำได้ อันนี้เป็นส้มไหม อ๋อ แต่แบนๆเราไม่พออ่ะ นี่นะคะ นี่น่าจะเป็น อะไรอีกสักอย่างหนึ่ง เรือ เรืออีกหนึ่งแบบ อย่างนี้มันเรือไหมอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะ เอ๊ะ ใส่ไม่ได้ เรือไหมคะ นี่ เรือไหม เหมือนจะ เหมือน ก็เหมือนเรือนะ แต่เรือแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> เนี่ยนะคะ บล็อกที่เหลือก็จะเป็นแบบ เนี่ย บล็อกสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้แม่ปองต่อ ต่อไปเรื่อยนะ ต่อมั่วๆ ไม่ได้ นี่ไม่ได้คิดมาก่อน นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเนี่ย เนี่ย คือกล่องนี้จะเน้น จะเน้นบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่ ก็จะแบบว่าเอาไว้ ทำอะไรได้เยอะมาก เยอะมาก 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 นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างนี่ เอามาโชว์ให้ดู อันนี้คือแบบ <laughs> อันนี้คือแบบว่ามั่วสุดๆ นี่ อุ้ย หัวใจ เป็ด ไหนดูสิ ใช่หน่อย เตอร์ ปลา อย่างนี้นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ได้หลายอย่างมากเลย ที่ต่อตามกล่องนะคะ นี่นะคะ เนี่ย สองอันนี้ สองอันนี้ประยุกต์เอาแบบว่ามั่วๆไป นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอย่าง แปดอย่าง แต่ถ้าแบบแกะแกะออกมานี่ก็ได้แบบเยอะมาก เยอะมากๆเลยอะเนี่ย เพราะว่าแค่เฉพาะที่กล่องนี้ก็ ก็เกินแปดแล้วนะคะ เนี่ย ตามกล่องเยอะมากเลยนะคะ นี่ ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีกล่องนี้นี่ก็จะแบบเพลิดเพลินมากนะคะ ลอง ลองไปต่อกันดูนะคะ จริง จริงๆนี่ถ้าใครแบบว่าเออมี มีเลโก้แบบอาจจะ อาจจะมีกล่องเล็กๆอะไรเงี้ย เอามารวมรวมรวมกันอย่างเงี้ย มันก็สร้างงานได้เยอะเหมือนกันนะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยววันนี้แม่ปองรีวิวให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแม่ปองจะมาสอนต่ออะไรก็ติดตามกันดูนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ